นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณองค์อาจบอกว่าก็อยากจะทำให้ถูกต้องเพราะหลายคนก็บอกมาตรงกันว่าศพทารกเขาไม่เผากัน
เอาให้มันตรงกันนะคือเอาให้มันตรงกันแล้วก็เห็นบอกว่าทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจะหารือกับผู้ที่รอบรู้เรื่องของโบราณประเพณีว่าตกลงศพทารกเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนี่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็
อืม ค่ะ
เริ่มมีข่าวในทางเฮี้ยนเนี่ยหลายข่าวด้วยกัน
ค่ะ
อย่างภรรยาของเจ้าหน้าที่ของวัดไผ่เงินเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสามีก็ถูกเจ้าอาวาสสั่งให้ไปทำความสะอาดจุดที่มีการต้องไปเก็บกวาดเครื่องเซ่นชุดเก่าที่บูด ชวนเพื่อนกันไป 4-5 คนนะครับไปถึงโกดังเก็บศพนะครับแต่ปรากฏว่า 4-5 คนเนี่ยเห็นตรงกันหมดเลย เจอแสงไฟมีเสียงดังมาจากตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ชาวบ้านเอามาเซ่นไหว้ พอเห็นตุ๊กตาผู้หญิงลุกขึ้นเดินได้เนี่ย
โอ้โห
วิ่งฮะวิ่งกันกระเจิดกระเจิงเลยสามีเนี่ยยกมือทุ่มหัวเลยนะครับบอกว่าลุงมาดีนะ
ต้องวิ่งแล้วค่ะคุณกวีพันธ์ ค่ะ
จะมาเก็บกวาดของให้นะจนเหตุการณ์เนี่ยเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
เลขานุการเจ้าอาวาส ด้านพระทิวาธรรมชโยก็เล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่ามีเจ้าหน้าที่วัดมาให้ข้อมูลเรื่องของการเจออาถรรพ์อยู่หลายเรื่องนะคะแต่พระทิวาบอกว่าคงพูดไม่ได้ไม่ใช่กิจของสงฆ์
อืม ฮะ
แต่นึกเอาเองก็แล้วกันว่าหลังทำความสะอาดเก็บกวาดขยะเจ้าหน้าที่วัดพบกล่องนมถูกดูดน้ำนมไปจนหมดหลายกล่องนะคะ
อืม อ๋อ แล้วใครดูดใครดูด
ไม่รู้หาเหตุผลไม่ได้
สุนัขเปล่าสุนัขหรือเปล่า
สุนัขจะดูดนมได้ยังไงดูดจากหลอดนะ
อ๋อแล้วพระบอกว่าเราคิดเอาเองดีกว่า
ให้ไปคิดเอาเองดีกว่า
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่านะฮะ
คุณผู้ชมเรื่องวิญญาณเนี่ยนะ
แล้วช่องที่เขากลัวกันมากนี่นะฮะคือช่อง17อย่าง
ฮะ
ค่ะ
ช่องที่9ช่องที่10เนี่ยซึ่งไปเจอศพทีหลังเนี่ยยังมีคนกล้าไปทำความสะอาดแต่ช่อง17เนี่ยอยู่ในมุมมืดครับไม่มีคนกล้าเข้าไปใกล้เลย
อืม อืม
เขาบอกวันที่เอาศพเด็กออกมา348ศพวันแรกฝนตกนะฮะพออีกคืนหนึ่งต่อมาไปเปิดเอาช่องที่หมายเลข9ใช่ไหมฮะ
นี่
ค่ะ
กับ10เนี่ยปรากฏว่าออกมาแล้ว ฝนตกลงมาหาใหญ่เลยนะฮะทั้งที่เป็นหน้าหนาวแล้วด้วยนะฮะเขาบอกว่าแปลกมากเหมือนกับฝนกำลังจะชะล้างอะไรบางอย่างแต่เมื่อวานผมได้มีโอกาสไปคุยนะฮะกับท่านที่เขา
อืม
คร่ำวอดอยู่กับเรื่องแบบนี้ นะฮะเมื่อวานพอมันมีประเด็นว่าสำนักพุทธศาสนาเขาเปิดออกมาว่าคนที่จะเอาศพเด็กหรือว่าซากเด็กทารกเหล่านี้เนี่ยไปเผาเนี่ยเขาบอกว่ากลัวว่าคนเผาจะอายุสั้นนะฮะทางสำนักพุทธศาสนาเมื่อวานนี้แถลงมาบอกว่าเผาได้อายุไม่สั้นไม่เกี่ยวกันนะฮะผมก็ไปคุยมาไปถามมาปรากฏว่าท่านก็แนะนำบอกว่าเรื่องวิญญาณคุณผู้ชมเวลาเด็กที่ตายไปแล้ววิญญาณเด็กบริสุทธิ์แบบนี้เนี่ย เขาบริสุทธิ์จริงๆไม่รู้จักการทำผิดศีลนะฮะเพราะฉะนั้นวิญญาณเขาจะแรงมากแต่ต้องแยกให้ออกตามหลักพระพุทธศาสนาที่สอนเอาไว้เลยก็คือศพกับวิญญาณหรือว่าร่างกายกับวิญญาณต้องแยกขาดกันนะฮะพอวิญญาณที่เขาตายแล้วเขาก็ล่องลอยไปยังไม่มีที่อยู่แบบแจ็คกะจิวที่ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้เนี่ยแล้วก็มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่บางท่านนะครับที่ไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับแล้วก็ตกลงคุยกันว่าทางวัดเองก็บอกว่า27วันเสาร์นี้จะทำบุญใหญ่เนี่ยนะฮะ
อืม อ่า
ค่ะ
เขาก็บอกว่า เผาก็เผาไปนะฮะวิญญาณเด็กก็ยังอยู่แล้วแจ็คกับจิวก็บอกถึงขนาดที่ว่า เชื่อว่าวิญญาณเด็กเหล่านี้ไม่ใช่เป็นแม่ที่เป็นคนไทยอย่างเดียวมีต่างชาติมีแรงงานต่างด้าวด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิญญาณเหล่านี้ก็ยังไม่ได้ไปไหน
เห็นไหม
และที่สุดท้ายก็คือสัปเหร่อมีบริกรรมคาถาสะกดวิญญาณเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะฮะอันนี้คือเป็น
อืม
เรื่องของไสยศาสตร์นะฮะ
ก็เลยมีคน
ค่
ตอนหลัง
จะไปทำบุญเพื่อปลดปล่อยออกมาเห็น
ะ ใช่
ใช่
ไหมว่าคุณมนัสต้องตามผมเชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ <chuckles>
คือผมอยากรู้
ว่าจะต้องติดตามละเอียดแน่ๆ
อ่ะ
ไม่คือ
เลย
ก็แบบนี้เนี่ย
ผมอยากรู้คุณวีพันธ์
ฮะ
ก็จะดำเนิน
ว่าตกลงมันจะไปไหนไง
โอ้โห
การกับศพทารกอย่างไรก็รอสำนักพระพุทธศาสนาแต่เบื้องต้นก็คือ27พฤศจิกายนนี้
9:30เขาจะทำบุญ
ทำบุญก่อนเบื้องต้น
ก่อน
เขียนมาสอนใช่ไหมครับว่ามีแม่ของเด็กทารกเนี่ยซึ่งได้ไปทำแท้งมา
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ดูข่าวนี้ว่ามีการไปซุกซากของทารกไว้ในโกดังเนี่ย
ฮะ
รู้สึกสำนึกผิด
ครับ
อืม
โทรมาหาพระทิวาเลยบอกว่าไม่มั่นใจอยากจะให้รู้ว่ามีซากของลูกของตัวเองเนี่ยอยู่ในโกดังนี้หรือเปล่าก็ถามพระทิวาจะทำยังไงจะไปตรวจสอบได้ไหมพระทิวาท่านก็บอกว่า
อืม
ก็ไม่รู้ทำยังไงนะลองจุดธูปถามเอาเอง <laughs> เอาเองแล้วกันว่า
โห
อยู่ตรงไหน
คุณแจ็คจิ๋วนี่
ฮะ
ผมกับคุณเขมสรณ์รู้จักส่วนตัวด้วยนะฮะนี่เล่าให้ฟังถึงขนาดที่ว่ามีผู้หญิงบางคนทำแท้งมาแล้ว7 ครั้ง
ฮะ
อืม
ไม่รู้มีชีวิตรอดอยู่ได้ยังไงแต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าไอ้สถิติแบบนี้ที่เราไปเจอซากศพเด็กทารก
ค่ะ
2,002 ศพเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีคนไปสืบค้นนะครับเรื่องของสถิติการทำแท้งผู้หญิงไทยในบ้านเราตกลงชั่วโมงหนึ่งบ้านเรามีผู้หญิงทำแท้ง8 คน
ค่ะ
เยอะนะฮะ
สถิติของโลกก็คือ8นาทีจะเสียชีวิต1คนสำหรับผู้หญิงที่ไปทำแท้ง
ใช่ โหพอคำนวณมาแล้วน่าตกใจมากแล้ว
ครับ
ค่ะ
สูงสุดในเอเชียมันเกิดอะไรขึ้นแต่หลายคนที่ผมได้มีโอกาสไปคุยด้วยท่านกำลังบอกว่านี่เป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะขึ้นมาเป็นนัยยะอะไรหรือเปล่าเรื่องเด็กปัญหาของเด็กปัญหาของผู้หญิงสังคมไทยกำลังถูกทอดทิ้งรัฐบาลกำลังไม่เหลียวแลหรือเปล่าวิญญาณเด็กเหล่านี้ที่บริสุทธิ์เขาก็เลยออกมาสำแดงฤทธิ์ให้ดูซะอย่างนั้นเลยต้องพูดแบบนี้นะฮะ
เอาละ หอมปากหอมคอหอมปากหอมคอฮะเดี๋ยวจะอาถรรพ์ลึกล้ำมาตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยว
เป็นไปได้หรือเปล่า นะฮะ
ค่ะ
เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับในวันที่เอเชียเนี่ยลุ้นกว่างโจเกมกันทั้งภาคเลยนะครับทั้งภูมิภาคเลยแต่ปรากฏว่าก็มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นแล้วก็มีข่าวประทะกันรุนแรงระหว่างพี่น้องสองโสมใน
ครับ
ค่ะ
รอบหลายสิบปีกลับมาติดตามนะครับ
คุณผู้ชมครับติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศตอนนี้กำลังจับตาไปที่ศึกของสองโสมนะฮะก็คือเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เมื่อวานนี้เวลาประมาณสักเที่ยงกว่าๆในบ้านเราตามเวลาของท้องถิ่นที่เกาหลีก็ประมาณสักบ่าย 2:30 นบ้านเราเร็วกว่าเขา2 ชั่วโมงนะครับปรากฏว่าสถานีโทรทัศน์ YTN ในเกาหลีใต้รายงานบอกว่าหน่วยปืนใหญ่ของเกาหลีเหนือได้ยิงกระสุนปืนใหญ่ที่บางสำนักข่าวระบุว่ามีประมาณ200 นัด 50 นัดในจำนวนนี้ไปตกอยู่ใกล้กับฐานทัพนาวิกโยธินของเกาหลีใต้บนเกาะยอนเปียงนะครับซึ่งเกาะยอนเปียงอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกใกล้กับเขตแดนพิพาทในทะเลเหลืองซึ่งทางสำนักงานสหประชาชาติหรือว่า UN เคยขีดเส้นจำกัดพื้นที่ทางเหนือมาแล้วนะครับระหว่างพรมแดนเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้จุดนี้นะครับปรากฏว่าส่งผลให้เกิดความสูญเสียโดยทางกองทัพเกาหลีใต้ออกแถลงข่าวบอกว่ามีทหารของเขาเสียชีวิต2นายบาดเจ็บ15นายสาหัส5นายนะครับพลเรือนบาดเจ็บ3คนทางการต้องอพยพประชาชนบนเกาะยอนเปียงที่มีอยู่ประมาณ 1,600 คนไปอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวเสียงปืน